ดูดวงชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ ทำเงินต้องได้เงิน ไม่ใช่ไม่ได้อะไรเลย ครับ ธุรกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งที่ดี ได้เจอจังหวะที่ดี ได้มีโอกาสที่ดี ได้ลุกรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตามีดาบสองไขว้ ท่านต้องตัดสินใจ นะครับ สิ่งดีๆเข้ามาจงเลือกให้ถูก ถ้าเลือกผิดจะเสียใจภายหลัง เขาเรียกว่านกน้อยต้องเกาะต้นไม้ ที่ไม่มีขวากหนาม ถ้านกน้อยไปเกาะต้นไม้ที่มีขวากหนามมันจะเจ็บ ก็คือเจ้านายที่ไม่เคยรักเจ้าลูกน้องเลย เอารัดเอาเปรียบ เพราะฉะนั้น ทำเงินต้องได้เงิน ไม่ใช่ไม่ได้เลย ชาวราศีสิงห์ นะครับ เราเป็นนกน้อย เราก็ต้องเลือกต้นไม้ที่ดี ต้นไม้ไม่ดี ก็ต้องปล่อยให้เขา นะครับ เกิดโทษกับลูกน้องอย่างนั้น นะครับ หรือว่าท่านเป็นเจ้านาย ท่านก็ต้องเป็นต้นไม้ที่ดี ใครมาเกาะนะครับ นกน้อยมาเกาะ ท่านก็ควรที่จะให้กำลังใจเขา ช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษา จุนเจือกันและกัน โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเศรษฐีเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี เงินทองไหลมาเทมา ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ